เงินลงทุนหายไปไหนตั้ง หนึ่งจุดสาม ล้านล้าน นี่คือคำถามที่รัฐบาลกำลังเร่งหาคำตอบเพราะเม็ดเงินจำนวนมหาศาลนี้กำลังรอคอยการอนุมัติเพื่อเข้ามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตแต่ติดขัดอยู่ที่ขั้นตอนและกฎระเบียบที่ซับซ้อน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจ คณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจ ภายใต้การนำของท่าน รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศได้มีการหารือถึงมาตรการกระตุ้นการลงทุนอย่างเร่งด่วน หรือที่เรียกกันว่า Fast Pass ซึ่งเปรียบเสมือนช่องทางด่วนพิเศษสำหรับนักลงทุนที่ต้องการเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ให้รวดเร็วขึ้นคล้ายกับการใช้ Easy Pass บนทางด่วนเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัด มาตรการนี้มีเป้าหมายหลักคือการปลดล็อกอุปสรรคต่างๆ ที่นักลงทุนกำลังเผชิญอยู่ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการขอใบอนุญาตที่ยุ่งยาก หรือกระบวนการอนุมัติที่ล่าช้า ซึ่งคาดการณ์ว่า หากสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ได้จะสามารถดึงเม็ดเงินลงทุนกว่า สามแสนล้านบาท จากยอดที่ค้างทอดอยู่กว่า สี่จุดเจ็ด แสนล้านบาท เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของประเทศได้ทันที รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศกล่าวว่า มีนักลงทุนจำนวนมากแสดงความสนใจที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ผ่านสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน หรือ BOI BOI คิดเป็นมูลค่ารวมประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท โดยนักลงทุนกลุ่มนี้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังรอคอยโอกาสที่จะเริ่มต้นธุรกิจในประเทศไทย แต่นี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ความสนใจแต่เป็นขั้นตอนที่ยุ่งยาก และเสียเวลาต่างหาก ปัญหาหลักที่นักลงทุนเผชิญอยู่คือความล่าช้าในกระบวนการต่างๆ เช่น การขอใบอนุญาตประกอบกิจการที่ต้องใช้เวลานานหรือขั้นตอนการขออนุมัติโครงการต่างๆ ที่มีความซับซ้อน จากการพิจารณาพบว่ามีโครงการขนาดใหญ่ ที่มีมูลค่าการลงทุนเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าโครงการที่พร้อมจะลงทุนทันทีที่อุปสรรคเหล่านี้ถูกปลดล็อก นี่จึงเป็นเหตุผลที่รัฐบาลตัดสินใจเดินหน้าโครงการ Fast Pass เพื่อสนับสนุนให้เกิดการลงทุนในประเทศไทยอย่างรวดเร็ว ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืน ทางด้านนายนฤต เทิดสถิรศักดิ์เลขาธิการ BOI ได้ให้สัมภาษณ์กับฐานเศรษฐกิจว่าปัญหาที่พบส่วนใหญ่คือเรื่องของการขอใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจจากหน่วยงานต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มธุรกิจ Data Center อาจติดขัดในเรื่องของการขอหนังสือยืนยันความสามารถในการจ่ายไฟจากการไฟฟ้า ซึ่งเป็นเอกสารสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าระบบไฟฟ้าของประเทศมีความพร้อมที่จะรองรับการใช้งานของ Data Center ได้อย่างเพียงพอแต่ตรงนี้แหละ ที่อาจเกิดความขัดแย้ง บางคนอาจมองว่าการเร่งรัดอนุมัติ อาจทำให้เกิดการละเลยการตรวจสอบความพร้อมด้านใครงสร้างพื้นฐาน นอกจากนี้ยังมีปัญหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกฎระเบียบผังเมืองและที่ดินขั้นตอนการขอวีซ่าและใบอนุญาตทำงานสำหรับชาวต่างชาติและการขออนุญาตประกอบกิจการโรงงานหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าใบ รง. สี่ กรมโรงงานอุตสาหกรรม กรอ จะนำเรื่องการออกใบ รง. สี่มาร่วมในมาตรการ Fast Pass ด้วยแต่ต้องเรียนว่าเรื่องใบ รง. สี่ไม่ได้ถึงกับติดปัญหามากเพียงแค่เป็นส่วนของการลงทุนโดยที่มาตรการ Fast Pass จะเร่งกระบวนการต่างๆให้เร็วขึ้นไม่เฉพาะ รง. สี่แต่รวมถึงใบอนุญาตอื่นๆด้วยนายฤทธิ์กล่าว นายพรยศกลั่นกรองอธิบดีกรอเสริมว่าปัจจุบันมีโรงงานที่ติดปัญหาเรื่องใบ รง. สี่ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนที่ยื่นขออนุญาตทั้งหมด นั่นหมายความว่า หากมีผู้ยื่นขออนุญาตหนึ่งร้อยรายจะมีประมาณเจ็ดสิบรายที่ได้รับการอนุมัติไปแล้วส่วนใหญ่ที่ยังไม่ได้รับอนุมัติมักเกี่ยวข้องกับธุรกิจก๊าซที่มีความซับซ้อนมากกว่าในขณะที่โรงงานทั่วไปมักจะไม่ค่อยมีปัญหา ทั้งนี้โรงงานที่ยังติดปัญหาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เป็นเพราะยังถูกจัดรวมให้อยู่ภายใต้พรบโรงงานเดียวกันและยังไม่ได้มีการแยกประเภทอย่างชัดเจนโดยกลุ่มโรงงานที่มักจะมีความล่าช้าในการขอใบอนุญาตคือกลุ่มประเภทหนึ่งร้อยห้าซึ่งเป็นโรงงานที่ประกอบกิจการเกี่ยวกับการคัดแยกหรือฝังกลบสิ่งปฏิกูลหรือวัสดุที่ไม่ใช้แล้วและประเภทหนึ่งร้อยหกซึ่งเป็นโรงงานที่ประกอบกิจการเกี่ยวกับการนำผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ที่ไม่ใช้แล้วหรือของเสียจากโรงงานมาผลิตเป็นวัตถุดิบหรือผลิตภัณฑ์ใหม่โดยผ่านกรรมวิธีการผลิตทางอุตสาหกรรม คำถามสำคัญคือมาตรการ Fast Pass นี้จะสามารถปลดล็อกการลงทุนได้อย่างแท้จริงหรือไม่ และจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างไรคุณคิดว่ารัฐบาลควรให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากันระหว่างการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วกับการรักษาสมดุลของสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยของประชาชน มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย